ตัวฉันเกิดมาก็เป็นไอ้เต้าตัวน้อยแต่เรื่องดื้อเรื่องสนของฉันไม่น้อยเลยวันวันมีเรื่องให้นุ่นต้องปวดหัวเป็นเหลเป็นหลับวันนุ่เลย้องคอยเป่าดูเช็ดดูวลิ่งเป็นหลับยาวขยับเป็นวิ่งยาวกิ่งไปกิ่งมาทำว่าไปไม่ไปอยู่กับลุงต๋องแต่ใจรักนุ่ที่ชุดแล้ว บนมาเล้ยกินงกงฉนน่องกงแกงแบนแบนรงมาเป็นองปองเป็นงัดเนดักป็ชีวิตจ๋อก็เจ้าจีเข้าไปแบนบลีงกิ้งกองฉนน่องกองแกงมันต้อแงมาเป็นองปองเป็นงัดเนดนชีวิตหอถึงจะตืออยังไงยังไงฉันก็รักเธอต่นแต่ละวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะไม่ลองกงแกงเลยแกงก็ เพลง,งมาลองก้องแกงเวอร์ชันแพนโดเอ็กเพ็ดนทำไลค์แล้วติดแฮชแท็กแพนโดพลาทูเพแล้วก็แฮชแท็กแดนซ์แชเลทิปไหนโดนใจกรรมการ <P endo S 1> แพนโดคนแจกรับเค็นสารางวัลวันเกิดเกศสามสิบมิถุนายน6กแปดประกาศผลวันที่ห